อ่าต่อจากคลิปเมื่อกี้นะ อ่าเดี๋ยวฉันจะบอกวิธีใช้ Photoshop นิดหน่อยเข้ามาช่วย เพราะฉันคิดว่ามันเป็นโปรแกรมที่ ที่ตัดฉากหลังทิ้งแล้ว Save As ใหม่ให้มันเป็น PNG ได้อะจากภาพ JPEG นะ อ่าโอเค อย่างเงี้ย เธอตัดได้ เธอสามารถ move ข้างได้ต่อจากคลิปที่แล้วนะ อ่า Ctrl C พอเลือก Object แล้ว Ctrl C Ctrl V มันก็จะ Copy มา เธอก็วางได้เลย Ctrl C Ctrl V นะคะวางได้เลย อ่ารูปแบบนี้อ่า Ctrl C Ctrl V เธอบอก เอ้ย ไม่เอาที่นั่งเป็นเก้าอี้เป็นขอเป็นห้าที่นั่ง อ่ะแล้วก็สามารถที่จะ อ่า crop เฉพาะห้าที่นั่งมาได้ไม่มีปัญหาเลย ทีนี้เดี๋ยวฉันจะให้ดูความแตกต่างของรูปนะ ในรูปที่ฉันบอกก็คือ ถ้าหากว่าเขาเซฟแบบ เออเขาเซฟแบบ เป็น PNG background โปร่งมาแล้วเนี่ย มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่ะสมมติว่าฉันจะใส่ต้นไม้นะ เธอจะเห็นว่าต้นไม้เนี่ย ภาพรอบๆ object หรือรอบๆต้นไม้เนี่ย ทั้งรูปที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย มันจะโปร่ง เห็นไหม มันจะไม่มาซ้อนทับกับใครเลย เธอสามารถที่จะ Copy วางได้เลย ง่ายมาก Copy วางได้ง่ายมาก เปรียบเทียบกับ อ่ะถ้าสมมติว่าฉันอยากจะ ใส่ร่ม อ่ะฉันไปเห็นรูปนี้ในอินเทอร์เน็ตมาเลยฉันชอบ ฉันอยากจะใส่ร่มตัวเนี้ย อืม ตัวเนี้ย อ่ะ เราก็ double click มันจะขึ้นเครื่องมือให้ crop อ่ะ แล้วก็ crop เลย มุมเดียวก็ได้นะ อ่ะ อย่าลืมกด shift ทุกครั้งนะ เพื่อให้รูปมันสมมาตรนะ อืม เนี่ย crop ปึ๊บ เธอจะเห็นเลยว่า มันไม่ใช่อ่ะ รูปมัน ติด รูปอื่นๆมา หรือมันไม่ติดก็จริงอ่ะ แต่ว่าพอเวลาเอารูปมากางตรงเนี้ย มันด้วยความที่ข้างหลังมันไม่โปร่ง background มันไม่โปร่งจริงเนี่ย มันจะทับ background ในภาพที่กำลังเรากำลังสร้างมาก เพราะฉะนั้นรูปนี้ใช้ไม่ได้ เธอกด delete ทิ้งเลย มันมีวิธีนะ คือต้องใช้โปรแกรม Photoshop นิดหน่อย นิดเดียวไม่เจ็บ ง่ายๆ Photoshop อันนี้เนี่ย เธอเปิดไฟล์มาไฟล์ Open แล้วมันจะมี Material ใช่ไหมอ่ะ เจอละร่ม เธอก็เปิด Open มา เธอจะเอาร่มตัวเนี้ย เธอ crop มันมีเครื่องมือให้ crop crop tools เธอก็เอามาเลย เธอก็เอามาเลย มันมีสำเร็จอยู่แล้ว เธอแค่คลิกคลิกคลิก แล้วเธอก็เลือกตรงนี้เป็นวงกลมนะ เพราะเธอจะเอาแค่วงกลมนะ เธอจะเห็น อ่ะ เดี๋ยวฉันให้ดูอันนี้ เธอจะเห็นว่า layer นี้คือ layer ที่เธอกำลังทำงานอยู่ มันจะเลือกเป็นสีฟ้า มันคือ layer ของรูปภาพที่เธอนำเข้ามาเมื่อกี้คือ Open File ปกติ เธอกด Shift แล้วเธอก็กดวงกลม และเปิดปล่อย สัญลักษณ์เนี้ย สัญลักษณ์ที่เป็นสีขาวสี่เหลี่ยมเนี่ย เธอสามารถเลื่อนวงกลมด้วยเมาส์หรือเธอจะเลื่อนด้วยคีย์บอร์ดก็ได้ แล้วเธอก็กด เธอสังเกตตรงนี้นะ สังเกตตรงนี้นะ แล้วเธอก็กด Ctrl C Ctrl V เธอจะเห็นว่ามันจะเพิ่ม layer อัตโนมัติมาให้เธอ ที่เธอ Copy แล้วเธอก็วาง Ctrl C คือ Copy Ctrl V คือ Place คือวาง ถูกไหมเธอปิด layer นี้ layer เดิม เธอได้ layer ใหม่ เรียกว่า layer หนึ่งเนี่ย เธอก็ไฟล์แล้วก็ Save for Web and Device ตัวนี้นะเธอกด Save Web and Device แล้วเธอก็เลือกมันเป็น PNG ยี่สิบสี่ เธอจะ Save Object โดยที่ไม่ให้ติด background background เป็น transparent หรือว่าโปร่งนะ เธอก็เลือก PNG ยี่สิบสี่ แล้วก็กด Save เลยเธอจะไปเซฟตรงไหน อ่ะ เซฟตรงนี้ก็ได้ อ่ะ PNG PNG ยี่สิบสี่ อะไร Umbrella แล้วแต่เธอตั้งชื่ออะไรก็ได้นะ เธอตั้งชื่ออะไรก็ได้ ทีนี้เธอเข้าไปที่ อ่ะ งานของเธอใหม่นะ ที่ Excel ใหม่ เธอมาเลย แทรกรูปภาพ แล้วเธอจะเห็นว่า PNG ยี่สิบสี่ ที่เธอเซฟไว้เนี่ย PNG ยี่สิบสี่ Umbrella เนี่ย มันอยู่ในหน้าไฟล์ พอเธอเปิดปุ๊บ เห็นไหม มันโปร่งนะ มันโปร่ง มันง่าย ที่จะเอามาตกแต่งยังไงก็ได้ และทำยังไง ถ้าจะ copy สาม Ctrl C Ctrl V ถูกไหมอืม Ctrl C Ctrl V เธอก็ได้แหละ เธอก็ได้แหละ อืม อ่ะ เดี๋ยวฉันจะลองเอาเฟอร์นิเจอร์มาลงอีกครั้งหนึ่งนะ แทรกรูปภาพ อ่า ฉันจะใส่ cushion ให้เธอ ฉันได้รูปนี้มาจากอินเทอร์เน็ต แล้วเขาก็ใจดีมาก เขาทำเป็น PNG ให้ฉันแล้ว ฉันก็แค่ย่อมัน แล้วก็ crop มัน ดับเบิลคลิกเพื่อให้เครื่องมือ crop ขึ้น แล้วก็ crop มัน ฉันจะเอาเท่านี้ อ่า แล้วก็ฉันจะใส่ตรงนี้ scale อืม Ctrl C Ctrl V ฉันจะได้ตัวที่สองมา นะ แล้วฉันก็ crop ตรงนี้ แบบนะ ใส่ crop ก่อนนะ อืม เฮ้ย อ่ะ ฉันก็เลือกว่าฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ปิด อ่ะ ออกมาคลิกข้างนอก แล้วก็ใส่ เธอก็จะได้โซฟายาว ถ้าเธอเลือกรูปนะ แล้วกด shift ค้างไว้ เธอจะเลือกสองรูปพร้อมกัน แล้วเธอสามารถที่จะขยายด้วยกันทีเดียว หรือว่าเลื่อนมันด้วยกันทีเดียวได้ มีภาพมันซ้อนกันอยู่นะ เธอสามารถเลื่อนได้ เออ เนี่ย พร้อมกันไปเลย ได้ โอเคนะ ต้นไม้ก็เหมือนกัน Ctrl C Ctrl V แล้วก็วาง อืม เธอจะทำให้มันเล็ก โอเค อ่ะ ต้นใหญ่มา Ctrl C Ctrl V เนี่ย ได้เลย ได้เลย ง่ายมาก เพราะรูปเธอไม่ต้องสร้าง เธอแค่ paper mache มันก็คือตัดแปะมัน ตัดแปะมัน อ่ะ จะลองหมุนวัตถุนะ ก็แทรก แล้วก็รูปภาพ แล้วเธอก็ อ่ะ เดี๋ยวฉันจะต้องทำโต๊ะคานาเป้ให้เธอใช่ไหม กับบาร์ใช่ไหม อ่ะ material ฉันเลือกรูปแบบ top โต๊ะแบบเนี้ย จะมาทำโต๊ะคานาเป้ อ่ะ ตัวนี้นะ อ่ะ ฉันย่อ ฉันย่อ แล้วฉันก็บอกว่า เอ้ย ฉันก็ไม่ได้เอาเก้าอี้นี่ ฉันจะเอาแค่ top โต๊ะ อ่ะ เธอก็เลือก crop รูปเลย กด shift ค้างทุกครั้งนะ อ๋อ ไม่ใช่สิ shift ค้างอะ เฉพาะตอนที่เธอทำสเกลมัน อันนี้เธอตัดรูป เธอจะยังไงก็ได้ เธอไม่ต้องกด shift ค้างก็ได้ เธอตัดแค่รูป อืม อ่ะเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ย เธอกด shift ค้างว่ะ เออ มันจะได้กว้างยาว มันจะได้สมมาตรกัน อ่ะ กด shift ค้างว่ะ อ่ะ ทีนี้เธอจะ rotate rotate ยังไงอ่ะ คลิกขวามัน เธอก็จะเห็นว่ามันจะมีคำสั่งให้หมุนได้อยู่ตรงเนี้ย เธอก็กดคลิกหมุนเลย ตัวเลือกการหมุนเพิ่มเติม เธอก็เข้าองศาตรงเนี้ย สี่สิบห้า องศา enter นี่ไง มันก็หมุนละ อ่ะ เธอก็ move เธอจะ move ด้วยคีย์บอร์ดหรือว่าเมาส์ก็ได้ อ่ะ Ctrl C Ctrl V เธอได้มาอีกตัวหนึ่งละ แต่มันเป็นหมุนฝั่งตรงข้าม เธอก็อ่ะ อ่ะ หมุน เลือกแบบหมุนนะ ตัวเลือกหมุน อ่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบสิ อ่ะ ได้ตรงมาก่อนนะ อ่ะ หมุนอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้ สี่สิบห้า ใช่ไหม มันก็จะหมุนไปทางฝั่งหนึ่ง ถ้าเธอลบ สี่สิบห้า มันก็จะหมุนมาทางอีกฝั่งหนึ่ง อ่ะ นี่ไง เห็นไหม อืม เธอก็เลือกไป อ่า นี่คือการเลื่อนเนี่ยมันต้องขึ้นเครื่องหมายสี่ทิศทางแบบนี้ก่อนนะ ไม่งั้นมันก็จะยืดนะ เส้นน่ะ อ่า โอเคนะ Ctrl C Ctrl V อ่า ได้มาอีกตัว อันนี้เป็นบาร์ อันนี้เป็นคานาเป้สองข้าง เธอจะเห็นว่าร่มเนี่ย เป็น object ที่มาก่อนน่ะ ที่เธอลงก่อน มันก็เลยโดนทับ เธอก็ต้องคลิกเลือกแล้วก็เลือก object ตัวใดก็ได้ เอาเลือกร่ม แล้วก็บอกว่านำไปไว้ข้างหน้าสุด เธอก็คลิกเลย นำไปไว้ข้างหน้าสุด นี่ไง มันก็มาอยู่ข้างบนสุดละ โอเคนะ เดี๋ยวคลิปหนึ่งฉันจะสอนใช้วิธีกล่องข้อความ กับ ลองใส่พื้นลายไม้ในซุ้มทั้งสี่ซุ้มนี้ดู โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันทีคลิปหน้า